Hello guys สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม freefire เดี๋ยวเราจะไปเล่น จัดอันดับกันนะครับผม ไปเริ่มกันเลยอันดับ reset ละไป เราจะไปเล่นที่หนึ่งสี่ไหวหรือเปล่า ไม่รู้แฮะ ไปเลย let's go พร้อมพร้อมพร้อมมาผมถึงแล้วร้อยเก็บปืนก่อนเก็บมันไปจะติดเจอฟาร์มด้วยฟาร์มหนึ่งฟาร์มหนึ่งต้นเกมยังไงเหมือนว่าจะมีตัวปะใช่ปะเปลี่ยนเป็น เอ็ม โฟร์ ดีกว่าเอ็ม โฟร์ น่าจะได้ใช้จริงเฮ้ยมีรถไปครับผมไม่มีคนเลยเดี๋ยวจะเข้าไปที่ท่านกัน ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะมีคนลงด้วยใช่น่าจะมีคนลงอยู่นะหรือเปล่าเอาเต็มซะน่าจะมีแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเจอละกี่ตัวน่าจะสองหรือเปล่าอยู่ไหนบ้างวะขอเปลี่ยนสกาแล้วกันร้อยล่วงหนึ่งมันเห็นสองตัวมั้งมันเหลือตัวเดียวมันเห็นสองตัวบนฟ้าปะไม่มีใช่ไหม มันมีสองไม่ใช่เหรอ เหมือนเห็นว่ามีสองตัวนะทุกคน ไปไหนวะ ไม่รู้ หากระดับก่อนแล้วกัน อืม ไม่มีสักตัวเลย เปลี่ยนที่กันเถอะ ไปครับผม โอ้ยเลือดไม่มีขอพันยับครับ หัวแตก
Double kill.
มีกี่ตัวนี่ ลงหนึ่ง
Triple kill.
มาเลยครับ มันอยู่ไหนกันบ้างเนาะ เฮ้ย ร่วงอีกหนึ่ง
Quadra kill.
ไม่มาทีเดียวเลยวะ จะมาทีละตัวทีละตัวทำไม ขอก่อก่อนนะ มีก่อสาม ไม่ปืนอะไรอ่ะ ไม่เล่นดีกว่าเล่นไม่เป็นจัดไปครับผม สี่คิวแล้วนะเหลือยี่สิบตัวยี่สิบคน ออกซ้ายดีกว่า ร่วงหนึ่ง
Dominating.
ซ้ำเลยแล้วกัน ร่วงอีกหนึ่งฮะ
Wipeout.
หมดตี้เลยเหรอ แต่ว่ายังมีตัวยิงอยู่นะอยู่ข้างหลังเราเนี่ยออกซ้ายไป เจอละ อยู่บนในบ้านอ่ะไม่ได้ไม่ได้ปะ วงก็มาด้วย เข้าวงก่อนละกันน่าจะไม่มีตัวยิงเนาะ ใช่ไหม ขอดูก่อนนะเผื่อมีตัวอยู่นอกวง ไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันในวงเดี๋ยวสิบสองคนนะ ถ้ารวมกับเราก็เหลือสิบสองถ้าไม่รวมก็เหลือสิบเอ็ดตัว เฮ้ยเฮ้ย กล่องศพ แสดงว่าตรง ตรงเนี่ย ตรงนี้น่าจะมีตัวนะดูจากทรง ว่ามีกล่องศพอะแล้วนอกวงมันมีปะ ว่ามันมีอะนอกวงอะ ว่าเมื่อกี้มันยิงอยู่อะ เดี๋ยวเราเฮ้ยนั่นไงว่าละ มาแล้วมันต้องมี อยู่ไหนวะ นอกวงนี่ไง นอกวงมีจริงด้วย ข้างหลังเราก็มีตัว แรงอะ ปืนอะไรวะ ร่วงหนึ่งฮะ โอเคนอกวงเคลียร์เหลือในวงนะ เดี๋ยวสองตี้วิ่เรามีเข็มฉีดยาด้วย อ่ายิงกันอยู่ตรงไหนนะทีเนี้ย อืม อยู่ขวาเรา น่าจะ มีอยู่จริงนะ ร่วงหนึ่ง เราลงดีกว่า ใช่ ลงดีที่สุด เดี๋ยวเราออกซ้ายไป เล่นเนินดีกว่านะ โอเค บวกกันนะ ไม่ตายวะ ยิงเจ็บอยู่นะ เอาเหลือสามตัว เหลือสามตัวละ ตรงนั้นสอง บ้าน บ้านนั้นอีกสองตัว ร่วงเลย จะตาย ปืนอะไรแรงจัง ยิงโคตรเจ็บ ก่อเราหายด้วยดิ โอ้ยไม่ ได้ที่สองไอ้เนี่ย มีสามอ่ะโอ้โหไม่ไหวจริงๆ <laughs> ขอโทษนะครับ เอ้ยถือว่าถือว่าเฟี้ยวอยู่ถือว่าเฟี้ยวอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ ก็เรามัน ใกล้อะ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรฮะเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็เจ็ดคิวฮะได้ที่สองไปสักฟันเดี๋ยวก็ต้องได้ที่หนึ่งแหละ <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย